นี้มาสอนภาษาคยองบุก โมฮโน <laughs> ภาษาคยองบุกนะคะคยองบุกก็คือ เขตคยองบุก ถ้าบ้านเราก็ เกาหลีเนาะมันจะมี ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เนาะ ภาคใต้ปูซานก็จะพูดอีกอย่างหนึ่งอันนี้เขตคยองบุกนะคะโมฮโน 이거 서울은 뭐예요?
맞아요.
อ่าซออุลก็คือแถวในเมืองนะคะมอเยโย ถ้าเขตคยองบุกที่หมิวอยู่นะคะยองจูหมอฮโน <laughs> โอปปายามาจ้ะ
음.
ซออุนไหนเนาะ
오 빠야.
ซออุนไหนเนาะ
오빠.
อ่าซออุนโอปป้า
음.
คยองบุกนั่น
오빠야.
โอปปายาโอปปายา <laughs> 그리고 이거 뭐 있어?
응? 밥 묵나?
밥 묵나?
음.
밥 묵 나?
밥 먹었어요. 밥 묵나?
서울을 밥 먹었어요. 경북을 밥 먹냐?
밥 묵나?
밥 묵나? 밥 묵나?
음, 밥 묵나?
밥 묵나? แตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ก็เหมือนบ้านเราเนาะภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคเหนือภาคใต้ก็พูดกันต่างกันนะคะ พูดต่างกัน